เรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้นะครับ เปิดฉากมาที่สถานีม้าเร็ว ในเทศมณฑลหวู่เติ้ง บรรยากาศนี่คือ แบบว่าตึงเครียดสุดๆเลย
ใช่ค่ะ ตัวเอกของเราหนิงเจี่ยชิ่วสมาชิกหน่วยล่าปีศาจเขากำลังจะตัดสินใจเรื่องที่สำคัญมาก
คือการส่งหลักฐานชิ้นเดี่ยว ที่อาจจะเชื่อมโยงการตายปริศนาหลาย ๆ คดีในเมืองนี้ กลับไปให้ผู้เชี่ยวชาญที่เมืองหลวงวิเคราะห์
แล้วหลักฐานที่ว่านี่ไม่ใช่ของธรรมดาเลยนะคะ มันคือเครื่องหมายคำสาปที่คัดลอกมาจากศพ
โห ฟังดูน่ากลัวแล้วครับ
คือถ้ามองในเชิงสัญลักษณ์ มันก็เหมือนลายเซ็นของฆาตกรนั่นแหละค่ะ การที่หนิงเจียเชี่ยวส่งสิ่งนี้ออกไป มันเหมือนเป็นการเอ่อประกาศสงครามแบบเงียบๆเลยนะ
เป็นการเดิมพันที่สูงมากเลยนะครับ คือแทนที่จะเก็บเรื่องไว้เงียบๆ แล้วสืบเอง เขากลับเลือกที่จะส่งสัญญาณออกไป
ใช่ค่ะ เขาเดิมพันว่าทีมสนับสนุนของเขาจะไขปริศนานี้ได้ก่อนที่คนร้ายตัวจริงจะรู้ตัว แล้วก็ลงมือปิดปากเขาซะก่อน
เปิดมาก็เดือดเลยนะครับ แล้วมันก็พาเราไปสู่ประเด็นแรกที่น่าสนใจมาก คือโครงสร้างอำนาจในเมืองบูเติ้งเนี่ย มันซับซ้อนกว่าที่เห็น ตอนที่หนิงเจียซิ่วไปสั่งบรุษม้าเร็วเนี่ย เขาไม่ได้ขอร้องนะ
เขาใช้คำสั่งเลย
ใช่ครับ เขาใช้คำสั่งเลย แล้วสถานีม้าเร็วของราชสำนัก ก็ต้องทิ้งงานอื่นแล้วทำตามทันที มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับหน่วยล่าปีศาจบ้างครับเนี่ย
มันบอกได้ชัดเจนเลยค่ะว่าหน่วยล่าปีศาจเนี่ยไม่ได้ขึ้นตรงกับหน่วยงานปกครองท้องถิ่น
อ๋อ
แต่เป็นหน่วยงานพิเศษที่ขึ้นตรงกับส่วนกลางโดยตรงเลย มีอำนาจสั่งการหน่วยงานราชการอื่น ๆ ได้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน
เหมือนเป็นหน่วยพิเศษที่ถูกส่งเข้ามาเลยนะครับ มีอำนาจเบ็ดเสร็จ
ถูกต้องค่ะ นี่คือเครื่องมือที่ทำให้ตัวละครอย่างหนิงเจียซิ่วซึ่งเป็นคนนอก สามารถเข้ามาทำงานในพื้นที่ที่มีทั้งข้าราชการท้องถิ่น แล้วก็ผู้มีอิทธิพลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่อย่างนั้นนะ เขาคงถูกกดดันหรือขัดขวางไปแล้วค่ะ
แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ไม่ได้ทำงานคนเดียวแบบ one man show นะ ในระหว่างที่รอข่าวจากเมืองหลวง เขาก็สั่งให้ลูกน้องอย่างตงฟู่กับฟางปิง
ไปตรวจสอบเหยื่อรายอื่น ๆ ที่จมน้ำตายเหมือนกัน
ใช่ครับ
จุดนี้สำคัญมากเลยค่ะ มันแสดงให้เห็นวิธีการทำงานของเขา เขาไม่ได้แค่ไล่ตามเบาะแสที่อยู่ตรงหน้า แต่เขากำลังสร้าง
อืม
เครือข่ายข้อมูลขึ้นมา
เป็นการทำงานเชิงรุก
ใช่ค่ะ คือกระจายคนออกไปหาเครื่องหมายคำสาปเพิ่มเติม เพื่อยืนยันว่านี่ไม่ใช่เหตุบังเอิญ แต่เป็นการกระทำที่เป็นซีรีส์ ซึ่งถ้าเขาสามารถพิสูจน์ได้ อำนาจในการสืบสวนของเขาก็จะยิ่งชอบธรรมมากขึ้นไปอีก
แต่แล้วเรื่องมันก็มีจุดเปลี่ยนนิดหน่อย ตอนที่เขากำลังจะออกจากสถานีม้าเร็ว ก็มีคนมาทักเขา
หวงโห
ใช่ครับ หงหู ชายที่เขาเพิ่งจะช่วยเรื่องส่งของไปเมื่อกี้นี้เอง การปรากฏตัวของตัวละครนี้ในจังหวะนี้มันมันน่าสนใจมากเลยนะครับ เหมือนกับว่าพอเรากำลังจะดิ่งลึกลงไปในเรื่องไสยศาสตร์ เรื่องก็ดึงเรากลับมาสู่โลกแห่งการเมืองของมนุษย์เฉยเลย
เป็นการวางตัวละครที่ฉลาดมากค่ะ หวงโหคือตัวแทนของอำนาจเก่า พ่อของเขาเป็นข้าราชการที่กำลังจะหมดวาระ อิทธิพลของเขากำลังจะหายไป
อ๋อ เข้าใจละ
ส่วนกลางเนี่ยมันไม่ใช่แค่การขอบคุณธรรมดา
แต่มันคือการพยายามสร้าง connection ทางการเมือง
ถูกต้องค่ะ เพื่อความอยู่รอดของตัวเอง
แล้วหนิงเจียซิวก็รับคำเชิญไปงานเลี้ยงด้วยนะ ซึ่งก็สมเหตุสมผลสำหรับเขาเหมือนกัน เพราะการมีคนในพื้นที่คอยให้ข้อมูล มันย่อมดีกว่าสู้คนเดียวอยู่แล้ว
แน่นอนค่ะ
แต่ก่อนจะแยกกัน ผมชอบที่หนิงเจียซิ่วถามคำถามหนึ่งที่ดูเหมือนไม่สำคัญเลยนะ เขาถามหวงโหโยว่าทำไมต้องใช้บริการส่งของของราชสำนักที่แพงๆด้วย ทั้งที่ส่งแค่ต้นฉบับไม่ใช่ของมีค่า
ดิฉันก็ชอบฉากนี้เหมือนกันค่ะ ตอนแรกอาจจะดูเหมือนเป็นบทสนทนาฆ่าเวลา แต่จริง ๆ แล้วผู้เขียนใช้บทสนทนานี้เป็นเครื่องมือ อืม จะเรียกว่า world building ที่แยบยลมาก
สร้างโลกให้สมจริงขึ้นมา
ใช่ค่ะ คือแทนที่จะมานั่งอธิบายให้เราฟังตรงๆว่า ระบบราชการกับระบบของเอกชนมันต่างกันยังไง ก็เล่าผ่านประสบการณ์แย่ๆ ของหวงโหโย ที่เคยโดนคนส่งของเอกชนแอบอ่านงานแล้วยังทำหายอีก
จริงด้วย
มันทำให้โลกในเรื่องดูมีมิติและสมจริงขึ้นมาทันทีเลย โดยที่เราไม่รู้สึกว่าถูกยัดเยียดข้อมูลเลยแม้แต่น้อย
เป็นรายละเอียดเล็ก ๆ ที่ทำให้เรื่องดูมีชีวิตชีวาขึ้นจริง ๆ ครับ แต่พอเขากลับไปถึงสำนักงานนายอำเภอเท่านั้นแหละ บรรยากาศผ่อนคลายเมื่อกี้ก็หายไปหมดเลย
หายว่าไปกับตา
เขาเจอตงฟู่กำลังร้อนใจสุดๆ ซึ่งมันเป็นการเปลี่ยนโทนเรื่องที่เร็วมาก เหมือนผู้เขียนจะบอกเราว่า โอเค part การเมืองจบแล้ว กลับเข้าสู่โหมดสยองขวัญได้
ใช่เลยค่ะ แล้วสาเหตุก็มาจากรายงานของตงฟู่ที่ว่า ห้องเก็บโลงศพมันชื้นมาก มีน้ำซึมออกมาจากโลงศพ
แค่ฟังก็รู้สึกไม่ดีแล้วครับ
ซึ่งในโลกของเรื่องนี้เนี่ย น้ำกับความชื้นมันคือสัญลักษณ์ของพลังงานหยินที่เข้มข้นและมักจะเกี่ยวข้องกับวิญญาณร้ายที่ทรงพลัง การที่สภาพแวดล้อมทางกายภาพมันเปลี่ยนไปขนาดนี้ แปลว่าสิ่งที่อยู่ในโลงมันไม่ธรรมดาแล้วล่ะค่ะ
และตงฟูก็ตัดสินใจทำเรื่องที่เสี่ยงมาก คือย้ายโลงศพทั้งหมดมารวมกันไว้ที่สวนหลังบ้านของสำนักงานนายอำเภอ ตอนแรกผมก็คิดว่าทำไมทำแบบนั้น มันเหมือนเอาระเบิดเวลามารวมกันไว้ที่เดียวเลยนี่
มองเผินๆอาจจะดูเสี่ยงนะคะ แต่ถ้าคิดตามหลักยุทธศาสตร์แล้วเนี่ย นี่คือการตัดสินใจที่ดีที่สุดในสถานการณ์นั้นแล้วค่ะ
ยังไงครับ
ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าปล่อยโลงศพไว้ตามบ้านของแต่ละครอบครัว แล้ววิญญาณร้ายเกิดอาละวาดขึ้นมาพร้อมๆกันในหลายจุดทั่วเมือง หนิงเจียซิ่วคนเดียวไม่มีทางรับมือได้ทันแน่นอน
โอ้โห จริงด้วย มันจะกลายเป็นหายนะระดับเมืองเลย
ใช่ค่ะ การย้ายโลงมารวมกันไว้ที่เดียว คือการจำกัดพื้นที่ภัยคุกคามทำให้หนิงเจียซิ่วซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญคนเดียวในตอนนั้น สามารถจัดการทุกอย่างได้ในจุดเดียว เป็นการควบคุมความเสียหายที่ดีที่สุดแล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เป็นการเปลี่ยนจากปัญหาที่กระจายตัวมาเป็นปัญหาที่กระจุกตัวแทน ซึ่งพอหนิงเจียซิ่วไปถึงสวนหลังบ้าน ภาพที่เห็นมันคงยืนยันความกังวลของทุกคนได้เลย
พื้นแฉะเป็นโคลน มีน้ำซึมออกมาจากโลงทุกโลง
และเขาก็ใช้สิ่งที่เรียกว่า ดวงตาแห่งจิตวิญญาณ ซึ่งสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยกับเรื่องนี้ มันคือความสามารถพิเศษของหน่วยล่าปีศาจใช่ไหมครับ ที่ทำให้มองเห็นในสิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็น
ถูกต้องค่ะ แต่มันไม่ใช่แค่การมองเห็นนะคะ มันคือการอ่านหรือวินิจฉัยพลังงาน
วินิจฉัยพลังงาน
ใช่ค่ะ ในกรณีนี้ความหนาแน่นของพลังงานชั่วร้ายที่เขาเห็น มันบอกได้ทันทีถึงระดับความอันตราย แล้วก็ประเภทของวิญญาณที่อยู่ข้างใน โดยที่ไม่จำเป็นต้องเสี่ยงเปิดโลงดูเลย มันคือเครื่องมือที่สำคัญที่สุดของเขาในการประเมินสถานการณ์
แล้วข้อมูลที่เขาได้มาก็คือ
เลวร้ายมากจนต้องไล่ทุกคนออกไปให้หมด
แล้วฉากการจัดการวิญญาณร้าย สิบเจ็ด ตนหลังจากนั้นก็เกิดขึ้นเร็วมากนะครับ เขาจัดการได้อย่างง่ายดายจนน่าแปลกใจ ซึ่งมันก็ทำให้เราเห็นระดับฝีมือของเขา แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือการค้นพบที่ตามมา
และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญขององค์นี้เลยค่ะ ไม่ใช่แค่การจัดการวิญญาณ แต่คือข้อมูลที่เขาได้จากการจัดการ
ใช่เลยครับ เพราะเขายืนยันได้ว่าศพทั้ง สิบเจ็ด ศพมีเครื่องหมายคำสาปแบบเดียวกันเป๊ะๆกับที่เจอบนร่างของหลิวฟู่เหยื่อรายแรก
ถูกต้อง
การค้นพบนี้มันยกระดับคดีทั้งหมดไปอีกขั้นเลย
ใช่ค่ะ นี่คือจุดที่สเกลของเรื่องมันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากเดิมที่อาจจะเป็นแค่เคสล่าปีศาจที่เกิดขึ้นแบบสุ่ม ตอนนี้มันกลายเป็นคดี
ฆาตกรรมต่อเนื่อง
ที่มีการวางแผนอย่างเป็นระบบ แล้วศัตรูที่หนิงเจซิลกำลังเผชิญหน้าอยู่ ไม่ใช่วิญญาณร้ายที่ไม่มีความคิด แต่เป็นผู้บงการที่มีสติปัญญา มีเป้าหมายและที่สำคัญคือยังลอยนวลอยู่ในเมืองนี้
มันน่ากลัวกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เพราะตอนนี้ภัยคุกคามมันมีเจตนาที่ชัดเจน แล้วคนร้ายคนนี้ก็ต้องมีความรู้เรื่องไสยศาสตร์อย่างลึกซึ้งมาก ถึงจะสร้างวิญญาณร้ายระดับนี้ขึ้นมาได้ตั้ง สิบเจ็ด ตน
และยังรู้วิธีซ่อนตัวอีกด้วย การกระทำทั้งหมดนี้เกิดขึ้นโดยไม่มีใครรู้ตัวเลย จนกระทั่งหนิงเจซิ่วมาถึง แสดงว่าคนร้ายรู้จักพื้นที่และผู้คนในเทศมณฑลหวูเติงเป็นอย่างดี
ซึ่งมันทำให้ทุกคนในเมืองกลายเป็นผู้ต้องสงสัยได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
หลังจากจัดการภัยคุกคามเฉพาะหน้าได้แล้ว เขาก็ต้องมาจัดการกับปัญหาของมนุษย์ต่อ เขาออกมาสั่งตงฟู่ให้ไปเจรจากับครอบครัวผู้เสียชีวิต ซึ่งคำสั่งของเขามันมันหนักอึ้งมากคือให้โน้มน้าวครอบครัวให้ยอมเผาศพ
คำสั่งนี้สะท้อนความรับผิดชอบในฐานะหน่วยล่าปีศาจได้ดีมากค่ะ ในทางวัฒนธรรม การรักษาร่างของผู้ตายไว้เป็นเรื่องใหญ่ การเผาศพอาจจะขัดต่อความเชื่อหรือความรู้สึกของญาติ
ใช่ครับ คงไม่มีใครอยากทำ
แต่ในทางปฏิบัติแล้ว มันคือมาตรการเดียวที่จะการันตีได้ว่า ภัยคุกคามจะหมดไปอย่างสิ้นเชิง เพราะร่างกายของผู้เสียชีวิตได้กลายเป็นภาชนะของพลังงานชั่วร้ายไปแล้ว การฝังตามปกติอาจไม่สามารถทำลายพลังงานนั้นได้หมด และอาจจะกลับมาสร้างปัญหาได้อีกในอนาคต
เป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากนะครับ เขาไม่เพียงแต่ต้องสู้กับสิ่งเหนือธรรมชาติ แต่ยังต้องจัดการกับความรู้สึกและประเพณีของคนในพื้นที่ด้วย
ซึ่งตงฟู่ที่เป็นคนท้องถิ่นก็ต้องรับหน้าที่หนักในการไปเจรจาต่อรอง
มักแสดงให้เห็นว่ารามของหน่วยล่าปีศาจมันมีหลายมิติจริง ๆ ไม่ใช่แค่บู๊อย่างเดียว แต่ต้องมีการเจรจา การเมือง และความเข้าใจในสังคมด้วย
ถูกต้องค่ะ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ก็จบลงตรงที่ความมืดเริ่มเข้ามาปกคลุมเมืองพอดี เป็นการปิดวันที่วุ่นวายได้อย่างลงตัว
ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดในวันนี้ หมิงเจียซิ่วเดินเกมไปหลายก้าวเลยนะครับ เขาเปิดแนวรบด้วยการส่งหลักฐานไปเมืองหลวง
สร้างพันธมิตรทางการเมืองกับคนในพื้นที่โดยไม่ตั้งใจ
และที่สำคัญที่สุดคือ เขายืนยันได้แล้วว่าคดีทั้งหมดมีผู้บงการคนเดียวกันอยู่เบื้องหลัง พร้อมกับกำจัดระเบิดเวลา สิบเจ็ด ลูกที่ถูกวางไว้ทั่วเมืองไปได้สำเร็จ
แต่สิ่งที่น่าคิดต่อก็คือ ในขณะที่หนิงเจียซิ่วกำจัดได้แค่ผลลัพธ์ ซึ่งก็คือวิญญาณร้าย แต่ต้นเหตุหรือผู้บงการยังคงปลอดภัยดี และอาจจะกำลังเฝ้ามองทุกการเคลื่อนไหวของเขาอยู่ก็ได้นะคะ
นั่นสิครับ
การที่จู่ๆวิญญาณร้ายทั้ง สิบเจ็ด ตนถูกกำจัดไปในคราวเดียวมันเป็นการส่งสัญญาณเตือนไปถึงคนร้ายโดยตรงแล้วว่า มีผู้เชี่ยวชาญเข้ามาในเมืองแล้ว
มันอาจจะทำให้คนร้ายระวังตัวมากขึ้น หรือไม่ก็อาจจะลงมือทำอะไรที่รุนแรงกว่าเดิมเพื่อกำจัดหนิงเจียซิ่วก็ได้
เป็นไปได้ทั้งนั้นเลยค่ะ
แล้วคืนนี้เขาก็ยังมีนัดไปงานเลี้ยงของหวงโหโยอีก ซึ่งมันก็ทำให้เราอดคิดไม่ได้ว่า การไปร่วมงานเลี้ยงเพื่อสร้าง connection ในคืนนี้ มันจะเป็นแค่ความสงบก่อนพายุลูกใหญ่จะมาถึงหรือเปล่า
ดิฉันว่านั่นคือคำถามสำคัญเลยค่ะ ศัตรูที่แท้จริงอาจจะอยู่ในงานเลี้ยงนั้นกับเขาก็ได้ หรืออาจจะกำลังวางแผนโจมตีครั้งต่อไป โดยใช้ข้อมูลที่ได้จากการเคลื่อนไหวของหนิงเจียซิ่วในวันนี้ ค่ำคืนที่กำลังจะมาถึงในหวู่เติ้งนี้ น่าจะไม่ได้สงบสุขอย่างที่คิดแน่นอน